น้ำผึ้งแท้เนี่ย สรรพคุณทางยาคือถ้าในตำราเนี่ยมันเป็นยาเย็นแต่ถ้าในจริงๆอ่ะเวลากินเรากินเยอะเนาะ มันจะเป็นลักษณะอุ่นเย็นแบบอุ่นๆมันจะไล่เลือดไล่ลมทำให้เลือดไหลเวียนดีแต่ถ้าเป็นลักษณะของน้ำผึ้งที่ผสมน้ำตาลกลายเป็นยาฮ้อนเลยน้ำตาลจากอ้อยน้ำตาลทรายอย่างเงี้ยที่ผ่านการแปรรูปมาแล้วอันนั้นจะเป็นยาร้อนทั้งหมดกินน้ำผึ้งได้ไหมถ้ามองสักนิดหน่อยสักหนึ่งช้อนชาอย่างเงี้ยกินเป็นกระใสให้เลือดไหลเวียนดีโอเคอันเนี้ยดีแต่ถ้าเป็นกินน้ำผึ้ง เยอะๆเยอะเกินปริมาณชอบมากเลยลักษณะจับความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะคะเวลากินน้ำผึ้งแล้วรู้สึกร้อนหน้าร้อนผิวไหมถ้ารู้สึกร้อนหน้าร้อนผิวแสดงว่าโอ้นั่นอะคือความร้อนเกิดขึ้นอ่าความร้อนเกิดขึ้นคือกินเกินขนาดกินเกินปริมาณดังนั้นถามว่าน้ำผึ้งเนี่ยยุ้ยก็บอกได้แค่ว่ามันอยู่ที่ปริมาณคนทานจริงๆมันมันเป็นตัวตัวยาที่ทำให้เลือดไหลเวียนดีนะแต่ถ้ากินเยอะเกินกลายเป็นเลือดหนืดได้ อ่ามันแล้วแต่ว่าเราจะเอาน้ำผึ้งไปผสมตัวไหนถ้าเอาน้ำผึ้งผสมมะนาวเนี่ยโอเค เพราะว่าน้ำผึ้งน้ำผึ้งมะนาวมะนาวมันเป็นยาเย็นมันจะแก้กันน้ำผึ้งมันมันจะอุ่นๆร้อนๆนิดนึงใส่น้ำมะนาวเข้าไปใส่น้ำอุ่นเล็กน้อยมันจะทะลวงเลือดละลายของเสียในเลือดได้น้ำผึ้งมะนาวช่วยได้นะคะแก้คนท้องผูกตัวเด็กที่ท้องผูกถ่ายยาใช้น้ำผึ้งมะนาวได้แต่น้ำผึ้งเนี่ยอย่ากินเกินหนึ่งเดือน กินกินหยุดหยุดสองสามวันกินทีหยุดบ้างอย่างเงี้ยได้แต่บางคนกินน้ำผึ้งน้ำผึ้งมะนาวติดต่อกันหนึ่งปีมันจะทำให้เลือดจาง เพราะว่าน้ำผึ้งอ่ะมันไปกัดหินปูนกัดของเสียก็จริงนะคะแต่พอมันกัดกัดกัดทุกวันอ่ะของเสียมันออกหมดแล้วมันจะไปกัดของดีทำให้เลือดจางถามว่ากินยังไงกินบ้างหยุดบ้างไม่เป็นไรกินแบบสักอาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยบ่เป็นบ่เป็นหยังทั้งสองครั้งบ่เป็นหยัง อ่า